เฮ้ยแม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้เลยวะ เฮ้ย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  มาเลยเออ เออเออ เออ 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 เออ
พูด
โอ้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 
โอ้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 สองสาม
ยก โอ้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 
โอ้โอ้ อันหนึ่ง
มา
เอ
เฮ้ยมีท่ากวนด้วยโอ้
อเพื่อนน่ะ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 
ยก ซ้าย เออขวา เออ ซ้าย เอาโขขวา เออซ้าย เออ ขวา เออใส่มันอันด้วยซ้าย ขวาเออ ไปอีกซ้าย เออขวา เออ
ระหว่างพ่อกับลูกประชันกันนะคะ
ซ้าย เอา
โอ้ยผิดจังหวะจะฝ่าไว้เลยแม่
เอา เอาซ้ายเอา เออ เอา
สวัสดีค่ะเรามาเตรียมความพร้อมนะคะ
เอาที่หัวยก
ก่อนจะเล่น
เออ
อะไรนะสเก็ตบอร์ดนะคะ
บน เออ
โอ้โหดูนะคะ
นี่บนสูง ยก เอาเออ
โอ้โห
บนสูงบนเออ บน เออบน เออยก เออ ยก เอายก เออยก ซ้าย เออขวา เออ ซ้าย เอาโขขวา เออซ้าย เออ ขวา เออใส่มันอันด้วยซ้าย ขวาเออ ไปอีกซ้าย เออขวา เออ
ระหว่างพ่อกับลูกประชันกันนะคะ
ซ้าย เอา
โอ้ยผิดจังหวะจะฝ่าไว้เลยแม่
เอา เอาซ้ายเอา เออ ขวา เออ ซ้ายบน
แน่แน่
นี่นี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่มากลับมาทางนี้ เอา
เตรียมความพร้อมใหม่เตรียมความพร้อมใหม่
บนลง
เอาซ้ายยก
ยก
หนึ่งสองยก
ขวา เอา
เอาหนึ่งสองยก
เอา
เอาหนึ่งสองยก เอาหนึ่งสองยก
เอา
หนึ่งสองยก หนึ่งสองยก
เอา
หนึ่งสอ
บน
ง
ยก
ยก หนึ่งสองยก
บน เอา ไปพร้อมกันเลยเฮ้ย บน
เอาใหม่ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
เอาไปเอา เอา
อ้าวหนึ่งสองยก
เอา เอา
สองยก
หนึ่ง
หนึ่งสอ
ยก ยก
งยก
บน
หนึ่งสองยก
เอายกยกงวงด้วยยกงวงด้วยมันก็เท่บน
หนึ่งสองยก
เอา
พ่อลองเอาเอาเอาเศษหญ้าให้น้องดาวถือสิ
ยก เฮ้ย เออ
น้องดาวจะยกได้สวยเลย
โอ้
กว่าจะฝึกได้แต่ละท่านะคะต้องของกินหมดไปรู้จะกี่เข่ง
เย็บ ยกงวงขึ้น
อ่ะโอเค
อ่ะ อ่ะบน
เอาหนึ่งสองยก
หนึ่งเอา อ่ะหนึ่งสอง
ยก
ยก เอาเฮ้ย
หนึ่งสองยก
ยก เฮ้ย เอา เฮ้ยยกบ่อยนะเอา เฮ้ย
ไม่เอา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 
เอาพอแล้วพอแล้วเอา เดี๋ยวไปเล่นอะไรนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เดี๋ยวไปเล่นของเล่นหน่อย
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่าครับ โอ้โห
มา จะเดินมาอีกครั้งเอ้า เอา
ต้องใช้ตัวช่วยไหมคะ
ต้องใช้ตัวช่วยแม่ไปอยู่ข้างหน้าดูเอ้า
เอามา
ไม่ต้องแย่งพ่อเล่น
ฝากน้องเฟิร์น มากล้วยมาพ่อ พ่อกล้วยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็น เอาเอารางวัล
เส้นชัยอยู่ที่แม่นะครับ
เอา
เส้นชัยอยู่ที่แม่นะครับ
เอา
โอเค
เอา
หนึ
ไป่
งสองสาม
มา
ตูด
เดี๋ยว
เอาอย่าไปดี
เอา เอา
เอาหนึ่ง
เอาตรงกลางเออไป
เอาหนึ่งสองสามตูด
เอาไป โอ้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 
โอ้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 
โอ้ทำได้ไง มา
ตูดเอาหนึ
เอาเฮ้ย
่งสองสาม
ยกโอ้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 
โอ้โหโอ้ เอาหนึ่งสองสาม
เอา
เอ
เฮ้ยยก
อหนึ่งสองสามโอ้โห
เอา โอ้ โห
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
โล
ยวเดี๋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 ยว เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นโอ้
เฮ้ย เดี๋ยว
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ
เดี๋ยว
พี่อ้นเลยนะแม่พี่อ้นเลยนะแม่
ถอย เห็นของกินแม่ถอย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องเอามามาก่อนถอย รีบรีบรีบเอาก็ทำได้สวย
เอ๊ะทำได้ไงทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะ
สวยมากเลยเมื่อกี้
ของแท้แล้วแน่นอนครับ
ยก เอา
โอ้อ้าว
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยอย่ารีบอย่ารีบเอา
อย่าบีดีเอาหนึ
เดี๋ยว่
งสองสาม
เดี๋ยวเอา
มายก
มา
เอ
เฮ้ยมีท่ากวนด้วยโอ้โห
อเพื่อนน่ะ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 
โอ้โหมา
มาหาแม่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนโอ้ย
มาโอ้ย เดี๋ยวเห็นของกินอย่ารีบมา
โอ้ ยเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อย่าเพิ่งให้กิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เย็น ถอยเอามาไม่ได้นี่ ถอย ทำไมเอา เอาใต้ทำได้อยู่แล้วเอา เอาถอยอย่าเพิ่งไปเหยียบช่วงนั้นว่ะเออ เฮ้ยเอาบน
เอาหนึ่งสองสาม
เอา เฮ้ย
โอ้โหเป้าหมายมีไว้พุ่งชนก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหมามา
เออโอ้โหโอ้ มา มา มา
มาเร็วมามา
มามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา มา
มันจะอย่าโก้ขนาดนั้นโอ้ยมันไปไม่ได้มันรีบของกินนะแม่
มา โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปต้องออกไปไกลดาวเลย เอา
มันคือบ่เปิดกระจกฟัง วันเสาร์ทีเดียวนะโอเค
มา มามามา รอบครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งข้ามมา
เขาได้มุมสวยๆด้วย
เออข้ามมา
เหรอได้มุมสวยๆด้วยเหรอโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเข้าแอบแอบข้างทางหน่อยได้ไหม
เมฆมันสวย
อ่า โอ้สวยมากเลย น้องเปิ้ลมาจับมุม
มุมไหน
หาหาหามุมที่มันไม่เห็นตะวัน
มันต้องต่ำๆเนี่ย <laughs>
เออเห็นเจ้ามาได้เลยเห็นเรื่องเอา
หยุด
เอา ถอยถอยถอยเปล่าเออ
หยุดหยุดหยุด
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอา
หนึ่งสองสาม
เอาเออเออเออมา
มา
มา
หนึ่งสองสามมา
มาเออ เออเออมา
มาหนึ่งสองสามมา
มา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 ไม่ไม่เอาเล่นแบบนั้น
มา มาลูกมา
ไม่เล่นแบบนั้นมา
มานี่มานี่หนึ่งสองสามมา
มา มา
มาหนึ่งสองสามมาเร็ว มาเร็วจุดหมายมีไว้พุ่งชนครับ
เอาเอาเอาไปด้วย
มาเร็ว
เอาไปด้วยไปด้วย อย่าลืมด้วย
เอาเอาสเก็ตบอร์ดมาด้วย
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นนะของกินไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้เลย
ไม่เอา งั้นเอาใหม่
ไม่ได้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 
งั้นเอาใหม่
ไม่เอาไม่เอามาเอาของกินไม่ได้แม่แม่ไม่ต้องบอกเดี๋ยวพ่อบอกเองก็ได้
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลองดูใหม่
ไป ไป มา มา ดาวทำได้อยู่แล้วมา ทำท่ากวนอีกทีเนี่ยเอาถอย เอาถอยจะไปเหยียบตรงนั้นด้วย ถอยถอยถอยไม่เอาไม่เอาแบบนั้นเล่นแบบนั้นไม่เอา
เดี๋ยวให้พ่อเอาไปเป่าให้พรุ่งนี้อ่ะ เก็บดีๆเหยียบให้มันเต็มเท้าอ่ะ
นี่เหยียบช่วงนี้เออ เหยียบช่วงนี้ไม่เอาของกิน เออ มาไม่เอาไปเหยียบตรงนั้นไม่เอา ไม่เอามันยาวเกิน
ไหนจะทำยังไงอ่ะโชว์อ่ะเอาก็อยากจะโชว์ของเขาเอาเอาเข้าไปอ่ะเอาเอาเอา
ไม่เขาทำไปทั่วจนแม่ไม่ได้ถอย
เอางั้นแม่หลบดีกว่า
ไม่เอาไม่แม่ออกไปเลย
โอ้โหไล่เลย
ออกไปเลย
ได้ทีเราไล่เลย
แม่
นะ นะ แล้วแม่ถือกล้องเลย
มันต้องถือจั่งซี้เมฆมันสวย วันนี้เมฆสวยมาก
มา
โอ้โหได้ทีแล้วไล่เลยทั้งพ่อทั้งลูกเก็บขยะ
โอเคเจอกันนะ
มา มา มาลูก มา ไม่เอา ถอยถอยไม่มา เออมา เออ มา เออมาเออมาเออมามาเออเอ้ยเออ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  เออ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 เล่นแบบนี้บ่เออเล่นแบบนี้โอ้โห เบาๆลูกเบาๆ
ทำไมเล่นแรงจังครับ
เล่นแรงเล่นแรงเกินไปฮะ อย่าเหยียบแบบนั้นโอ้ย ไหนเดี๋ยวเล่นดีๆ
น้องดาว
ไม่เอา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  อ่ะมา มาเออมามา
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เออมามาเออมา มาเออ
ก็มาดิครับก็มาดิครับคุณพ่อก็มาดิครับ
มาเออ มาเออมาเออมาเออมา ไม่ต้องท่ากวนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพ่อไม่เอาท่ากวนมา
อ่า
เออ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 เดินมาเออเดินมา เออมาเออ เออมาเออมาเออเดินเออเดินมาเออ เออไม่เอาไม่เอาท่ากวนไม่เอามีการท่ากวนอีก
<laughs>
ลากมาอีกเอ๊ะไม่เอาไม่ถูก เออ
เร็วเล่นดีๆซ้ำรถบ่เมีย
มา
เหยียบตีเหยียบเหยียบ
ถอย มาเออมา เออมาเออมามามาเออมามา เออมามามาเออมาเออมา มามาเออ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  เออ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 
โอ้ยฉลาดแท้ว่าลูกใครวะ
เออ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  เอาเออเออ เออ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  เออเออ ไอ้ เออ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 
หลุดแล้วพ่อหลุดแล้ว
เออ
ขาหลุดแล้วขาหลุดแล้วขาหลุดออก
เออเออ เออ
เออเขาท่าเขาท่าเฮ้ยเออเขาท่าเขาท่า เออนั่นแหละนั่นแหละก็เล่นแบบนั้นเลย <laughs> เออนั่นแหละ
เออ
ไปไหนจะไปไหน
เออ เออ
มามา
เออเข้าป่าเข้าป่า เออเออ เออเออเออ เออเออเข้าป่า
อ่ะเลี้ยวใหม่เลี้ยวใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอดสวยสวยมากไม่เห็นพ่อด้วยเก่ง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 ทำคนเดียวได้ครับผมทำคนเดียวได้เอากลับบ้านนะพ่อ
บ้านพัก นะเดี๋ยวนะ
สวยมากเลยเมื่อกี้
เอา
เก่งเก่งให้รางวัลหรือยัง
เอาเอาเอา ไปไปกลับทางกลับทางนะ ฝั่งไหนฝั่ง ฝั่งขวาใช่ไหม
ใช่
ฝั่งขวาใช่ไหม เออ
เล่นเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเค
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่เอาดาวไม่เอา
ยกขาขึ้นเออ
มา เออเออเออมาไม่เอาไม่เอา
ทำเหมือนเมื่อกี้ลูก
เออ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 ไม่เอาเอาเดี๋ยวนี้มา มามามา เออมามา เออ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  เออเออ อเอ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 อ เอ้ย เจ๋วเจ๋วเจ๋วลูกเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เกือบลงข้างทางเอาใหม่เอาใหม่พ่อเอาใหม่
เจ๋วเจ๋ว โอ้โห
เกือบลงข้างทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่นเองของเขาเลยแม่
นั่นแหละเอาใหม่
มามา
เก่งเถอะวะ ลูกใครผู้ใดวะ
เอา
คือเก่งที่สุดในสามโลกเลยวะ
เอา
อีกไหนหนูก็เป็นนักกีฬาทีมชาติได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดาวเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาว ดาวผมว่าเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว
ก็คนมันกำลังคล่องนะ
เดี๋ยว
พอออกดูออก
ออกได้ไงมันจะพลิกหาเดี๋ยว
ออกคนน่ะนะออก
เดี๋ยว
ออกมา
เฮ้ยแม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้เลยวะ เฮ้ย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 
บอกว่าออกแต่โดนๆมาออก
เอา โอ้โห สุดยอดลูกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
บน อ่ะ
เนี่ยพ่อลีลาผมจะทำแบบนี้แบบนี้พ่อลีลา
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะเออเออ เออ เออ เออเออ เออ เออเออ เออ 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 เออ
โอ้ยเขาป้าเขาดงโอ้ยน้องเขาป้าเขาดง
สุดยอดสุดยอดลูกสุดยอดอ่ะ ยกขาขึ้นก่อน
เอาหมุนหมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่มามาฝั่งนี้มาฝั่งเรา แม่จะอยู่ฝั่งนู้นหนูไปฝั่งนู้นเออ
ครับผม อ่ะ อ่ะจับมาดิ อ่ะ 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 เอา ไม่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 ตกงานเลยเนาะเดี๋ยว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 
ฝ่าวแห้งฝ่าวแห้งพอฝ่าวแห้งคนกำลังคล่องฝ่าวแห้ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ข่อยหัวจะเหนียวหยอดโอ้ย
โอ้
เอาไหมโชว์พี่อ้นโชว์พี่อ้นอ่าพี่อ้นกำลังมาเดี๋ยวบอกพี่อ้นพี่อ้นจอดจอดพี่อ้นจอด
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวสิเลนไปหาจอด เดี๋ยวดาวจะโชว์พี่อ้น จอดจอดจอดเอา โชว์สปิริตเลยครับเอา พี่อ้นมีกล้วยเด้อ ไปเอาไปเลยหาพี่อ้นเด้อไปอ่าหาพี่อ้นเออไปเลยครับเออ เออหาพี่อ้นนะ <laughs> ไป อ้าวไปเลยหาพี่อ้นนะโอ้ยเลี้ยวลง <laughs> เลี้ยวลงกลางทาง โอ้ว่าสิโซ่พี่อ้นแน่สเก็ตบอร์ดมันพาเลี้ยวลงกลางทางไปบอดพี่อ้นซ้ำ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาลูกเออ เออ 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 เออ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  เออ โอ้
เข้าป่า
ยเข้าป่าแล้ว
โอ้ ย โอ้ย
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
โอ้ยเนาะ พอพอมันเข้าป่า
พอแล้ว พอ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 
เอาไหมเอาไหม
พอพออันนี้พ่อให้รางวัลเอาไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเข้าป่าเข้าป่า
กำลังสนุกเลยครับกำลังสนุกเลย
พอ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 เข้าป่าแล้วไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้โหเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
โอ้ มานี่แม่มานี่
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไหนลองไปเล่นในดินสิเล่นได้ไหมพ่อพ่อเอาวางลงตรงนี้
ไม่เอาไม่เอามันเสียของ
ไม่ใช่ลองให้ลูกทำดูว่าในบ้านตัวเองทำได้ไหม
ล้อล้อมันเสีย เดี๋ยวกลัวล้อรถลูกเสีย ยิ่งแต่ราคาแพงอยู่
โอ้ ตั้งห้าล้านบ่ ห้าล้านหรือเจ็ดล้าน เจ็ดล้านใช่ไหม
มาประกาศคลิปด้วยแม่
โอ้โห เกินคาดเกินคาดแม่แม่ เอฟ ซี เกินคาดมากรักและภูมิใจมากลูกชายทำได้โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
แม่ก็ของโน่นตอนนี้เอา เอา เอา นนเอา
โอ้
เอาบนยิ้ม ยิ้ม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
บน ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ